มา
มามาใครใครใครตาย
พี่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 เจมส์เดี๋ยวผมเป็นยางอมนะพี่ผม
พี่พี่กูตายพี่กดเจม
โอ้ย
เก้า
ไอ้
เก้าอยู่อยู่เก้าน้อง
เก้าเก้าชุบ
เก้าชุบไป
ไง
อยู่ไหนอยู่ไหนกูมาแล้วกูมาแล้ว
ผมผมผม
คันไหนสีฟ้าเหรอของมันสีฟ้าปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมพี่อันนี้ผมเฮ้ย
อ๋อ
โลก
มามากันไป
โอ้ยแกรถชนอย่างแรงอ่ะ
จะบอกจัดเฮ้ยรถมันจะพังพี่รถมันจะพังพี่รถมันจะพัง
ทำอะไรต่อเนี่ย
ฮัลโหลครับแถวนี้มีคุยอะไรปะอ้าวไอ้เหี้ยนี่ที่โดนกูบิดบิดเติมเงินนี่โง่จัด อุ้ยเอาเอาแม่มึงอะตีหาแม่มึงอะ
ไอ้ฟังนะไอ้มึงยิงกูไม่เข้าเดี๋ยวมึงกูลูกศิษย์
คุยไอ้สัตว์เอาปะคุยตาย
ตายฟังนะกูลูกศิษย์เป็นที่อะไร
กูห่อด้วยกูห่อด้วยแหละนี่ไงกูห่อเลย
มามามาหา
หนึ่งสาม
เธอเธอเธอเฮ้ยเรียกดิเฮียตัวหลุดตัวหลุดน้องพี่ถามน้องไม่ตอบใช่ปะ ไป
ที่อะไรกัน
สัตว์
มองคุยอะไรธนาคารเดี๋ยวกูตบอะไรสัตว์
ฝีมือไม่มีเฮีย
เฮ้ยใครเปิดหาคี
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
หน้ากระดาษกลางพี่หน้ากระดาษกลาง
เบิ้มมากันไป กูเองกูเองกูมาแล้ว
เฮียฝีมือไม่มีไอ้เสี่ยว
คนไหนคนไหน
ทุบไปวันๆไอ้เฮียกาก กากจัดเลย
ไอ้เฮียนี่ดีกว่าที่มีเรื่องกูอ่ะไอ้เฮียโง่เฮียอะไรเอากูได้ปะ
ไอ้เสี่ยว
อุ้มหัวไอ้เฮียโง่
เลย
อุ้ย
ไอ้เสี่ยวกาก
ตายพี่
ไอ้เหี้ย
ตายเหมือนกันกูตายเหมือนกันกูตาย
กูตาย
วาย
เว้ยกระจอก
เอ้ย
เก้า
เอ้ย
เก้าอยู่อยู่เก้าน้อง
เก้าเก้าชุบ
เก้าชุบไป
ตาย
เก้าชุบก่อนเก้า เก้าชุบดิ
ไอ้ก้าวตายไอ้ก้าวตาย
สวยสวยสวยพี่สวยสวย
ตายตายหมดเลย
ร้อย
น้องตายเหมือนหมาห่อแม่งให้หมดเลย
เฮ้ยไม่ต้องห่อเราไม่ต้องห่อเราหายหมด
เว้ยเอาอีกอ่ะ
อุ้ยมัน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 
ขยะ
อุ้ยเย็นแม่มันติ๊กตอกแล้วเย็นแม่มันติ๊กตอกแล้วมันติ๊กตอกแล้ว
ไปลงติ๊กตอกชัวร์
ขยะก็ยังเป็นขยะเหมือนเดิม
เย้
เย้ไอ้สัตว์
เย็นแม่
มึงแจ้งดิ
เฮ้ยมึงเอาผู้หญิงนี่ดิไม่ชอบเลย
เว้ยโคตรขยะไอ้สัตว์
ตายตายกูกำลังจะเกิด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 
เหม็นขยะไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เกิดคืออะไรวะ
โอ้ย
กูกำลังจะเกิด
ได้พี่พี่เดี๋ยวผมเอาโค้ดได้แปดให้แค่นั้นแหละ
หนีอยู่เลยควาย
คิวคิวมังกรซอกูได้เวลาเกิดแล้ว
มาคน เอฟ แปดไปดิพี่เก้า
ไม่เอาเดี๋ยวโดนแบน
แม่มึงดิเฮียเกิดแม่มึงเกิดได้ควายยี่กะโหลกไอ้โง่
ฟิวแต่ภาพเป็นดินน้ำมันนะ
ครับกูขึ้นแล้ว
กู
ไอ้ขับรถชน
แม่มึงอะแม่มึงอะ เวงมาเวง
มันเอากูใช่ไหมมันเอากูใช่สัตว์แม่
เวง เวง กูขับรถชนใส่นี่ไงบึ้มบัมจัมเบ้ตายหนึ่ง
มันตายพี่มันตาย
ต้องขับรถชนใส่เว้ย บึ้มบัมกันเบ้ตายไปสองเฮียอะไร บึ้มบัมกันเบ้ไปตายหมดกูตายด้วยเฮียเงาใช่ไหม
ไอ้นี่นะกูไม่ลืมพวกมึง
ชนแม่งดิชนแม่งดิชนแม่งดิไอ้สัตว์ชน เวลาไล่ตานี่ไงเหยียบดิเฮีย
ไอ้วินไอ้วิน
ชุบกูดิชุบกูชุบกูชุบชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว เฮ้ยชุบดิชุบแล้วนำเนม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 
กูชุบกูชุบกูพี่ชุบกู
ฟังฟังนะไอ้สัตว์วัยรุ่นล้นวัยรุ่นล้นรอเฉิดแค่นั้นแหละเดี๋ยวเจอกู
มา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 กูละเดี๋ยวกูไปชุบเดี๋ยวกูไปชุบฟิวต่อกูไปชุบฟิวต่อกูไปชุบฟิวต่อ
แล้วกูเกิดแล้วกูเกิด
กูชุบฟิวต่อกูชุบฟิวต่อกูชุบฟิวต่อ
แล้วกูจะบ้า
ฟิวไปฟิว
แล้วกูบ้าได้อีกสี่สามสองหนึ่งเป็นคุยเลยสัตว์เป็นคุยเลย
มาฟิวไปมามามาใครใครใครตาย
พี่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 เจมส์เดี๋ยวผมเป็นยางอมนะพี่ผม
พี่พี่กูตายพี่กดเจม
แล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยกูตายชุบหน่อยพี่ไม้มันคีดี
ขึ้นพี่ขึ้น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 
โอ้ยกูตายเฮีย
กูขึ้นกูขึ้นพี่กูขึ้นกูขึ้น
ชุบกู
พ่อมึงอะพ่อมึงตายพ่อมึงตายคุยพ่อมึงตาย
โอ้ยฟิวตาย
เสียงตัดไอ้เหี้ย เสียงตัด
พี่ฟิวโคตร
มันเกิดเองได้ไงวะ เป็นต้องชุบ
แกต้นไงอะพี่
ก้าวสวยก้าว เฮ้ยก้าวกูบอกให้ชุบกูมึงจะไปชุบไอ้ฟิวทำเหี้ยอะไรดูดิมันเกิดมา
ก้าวชุบกูก้าวชุบกูก้าวลายก๊อตเนี่ยลายก๊อตอ่ะ
พี่กูชุบอยู่พี่ใจกูชุบอยู่
ใคร
ชุบมึงอะพี่
มันชุบอะไรมันเป็นมุมบู
กูตาย
จะเหลือนอะไรวะ
ไอ้ฟิวอย่างฟรีเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยฟิวกูเบื่อมึงว่า
ฟิวไม่ลุกขึ้นมาสองรอบตายสองรอบอ่ะ
กูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
พี่จุบต่อพี่จุบต่อพี่จุบต่อพี่
เจมมาชุบกูเจมเจมมา
ได้ได้ได้
ที่ไหนพี่ว่าไปที่ไหนไม่เล่ารถมาชนมันทีเดียวดีกว่าพี่
วันนี้ก็ผมไม่ได้มาเล่นที่นี่นาน
เฮ้ยมึงหาแม่มึงอะมึงหาแม่มึงถามแม่มึงดิมึงถามแม่มึงดิมึงถามแม่มึงดิเหี้ย
เสียงแตกเสียงแตก
เสียงแตกหนุ่มป่ะเหมือนแม่มึงตอนเด็กๆอะไอ้โง่ตายไปดิโง่ไป
ผมไปด้วยอีกหนึ่งนาที ความหนีทั้งดิสหนีมันร้องอะไรของมันอ่ะ
เอาเอา เฮ้ยใครเป็นไรใครด่ากันอ่ะ
บ่นคุยอะไรสัตว์กูมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วคุยไอ้สัตว์คุยอ่ะ
เวลาแบบ
ลบลบ
พวกแบบอะไร
บึ้มมากันไป บึ้มไปดิสัตว์ แอกกันแนว
ใครจะ
เฮียอะไรสัตว์
ใครจะบดใครจะบายหีหรือกบฏใครจะบายหีหรือกบฏ
มึงเฮียอะไร มึงเจ๋งเหรอไอ้สัตว์แจ้งคุยเลยอ่ะแจ้งคุยเลยคุยเลยอ่ะ
มันมีเหี้ยต้องสอนปะ
อ่ะ
อุ้ยพูดไม่เป็นครับผม
ตายเลย
ไอ้ฟิวไอ้ฟิวเกิด
ไอ้กูมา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 
ฟิวมาชุบกู ฟิวอย่าให้มันอยู่มุมบูธฟิว
กูชุบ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 ตากูชุบมึงเองกูชุบมึงเองกูชุบมึงเอง
ฟิวชุบกู ฟิวน่ะจะเล่นอย่างเดียวเลยพ่อมึงตายเหรอฟิวเกิดมาไอ้ฟิวไอ้ฟิว
พี่
กูตายกูตายกูตาย
ไอฟิวตาย
โอ้มันจะรู้ฟิวดิ
กูชุบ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 
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยสวยสวยมากทำ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ไอ้เหี้ยระวังโดนปลายไม้
ไม่เป็นนะน่ะ
โอ้ยกูตาย
นะพี่ ไง
กูพูดไม่เป็นเลยไอ้เหี้ย
กูเกิดกูเกิดกูเกิดเดี๋ยว
โอ้มันปล้นกูหมดเลยทำไงอ่ะ
มา
อุ้ยมันปล้นกูด้วย กูเกิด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 
ไอ้ก้าวไอ้นี่กูดิก้าว ไอ้ชุบกูเจมชุบกูมันมันปล้นกูหมดตัวเลย
มันมันต้องอาวุธปล้นเด้เนี่ยแค่
เฮ้ยจะตาย โอ้ยกูตาย
โอ๊ย
โอ้โดนกูโดนปล้น
พี่ชายชุบดิพี่ชาย
ฮัลโหลฮัลโหลนายนายแล้วนายแล้วนายจะปล้นของเราทำไมเราทำคลิปลองใจอยู่นายโอ้เราลองใจคนไทยเนี่ยนายโอ้ นายปล้นเราทำไมอ่ะ
กูลองใจคนไทยเฉย
นายกูลอง
ตาย
มันวิ่งไม่มีเหนื่อยเลยเหี้ยเหมือนมัน
มันเติมมันเติม เอ็ม วี พี ด้วยแบบพี่จ่อย
กูจะตาย กูจะตายกูจะตายเฮียกูจะตายละกูจะตายละอีกนิดเดียว
ใครอยากเล่นเล่นเลยครับรับสตอรี่
โง่จัดไอ้เฮีย อุ้ยกูตาย
โอ้ยแม่ทำไมมันตายง่ายจังวะโอ้กูเบื่อว่ะ
ไอ้เหี้ยสถูก
อ่ะเออไปไปอันเดียวบ็อกซิ่งไป
มันไปเจอพวกบ็อกซิ่งอะไปปะอันเลียวอะ
วายพ่อแม่สั่งสอนบ้างไปเหี้ยโง่
เออไปไปไปอันเดียวเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปดิก่อนดิ
ไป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 
โอ้กูโดนปนปนสี่สิบโล
ก่อนไอ้เหี้ย กูไปแล้วมึงดิดดิมึงดิดดิเวลากระป้นมึงดิดดิ
มา
เอวไหวแล้วเรา
เฮ้ยใครมีลิงก์